สวัสดีครับ ผมจะนำวิธีการเช็ค ทรานซิสเตอร์ ที่ใช้ในภาคไดหลายๆบอร์ดนะครับหลายๆชุดที่เขานิยมใช้กันนะครับเบอร์ BD 139กับเบอร์ BD 140นะครับ อันนี้ผมจะเริ่มต้นจากเบอร์ BD 139ก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะก็คือมิเตอร์นะครับมิเตอร์ ตัวนี้ให้ตั้งย่านไว้ที่นะครับที่ย่านวัดไดโอดนะครับเดี๋ยวนะ มันจะขึ้นวัดไดโอดนะครับนี่วัดไดโอด นะครับ ตัวนี้คือย่านวัดไดโอดนะครับเป็นย่านวัดไดโอด นะ ทรานซิสเตอร์เขาจะมีไดโอดอยู่2ตัวนะครับเหมือนลักษณะมัน มีไดโอดอยู่2ตัวนะครับ ขา ที่3จะเป็นขา B นะครับ ขากลางจะเป็นขา C ขาที่1จะเป็นขา E นะครับเพราะมันจะตรงข้ามกับทรานซิสเตอร์ output นะครับ ทรานซิสเตอร์ภาคไดจะเป็นอย่างนี้นะครับขา B จะอยู่ที่ขา3วิธีการวัดนะครับ ให้ ใช้สายสีแดงของมิเตอร์นะครับ วัดมันจะเหมือนการวัดไดโอดนะครับนั่นเองครับใช้ สายสีแดงจับที่ขา B สายสีแดงจับที่ขา B แล้วก็ไล่แตะไปครับ ขึ้นอยู่มัน692นะครับนะวัดอีกขาหนึ่ง693ครับ แบบนี้ปกตินะครับแบบนี้ปกติครับ แล้วมาวัดที่ขากลางครับย้ายสายสีแดงมาจับที่ขากลางแล้วก็มาจับที่ขา E จะต้องไม่ขึ้นครับต้องเป็นศูนย์ต้องไม่ขึ้นครับ โอเคครับคือ เสร็จแล้วครับวิธีการวัดของ BD 139ต่อไปครับ ใช้เบอร์140ครับง้างขาออกก่อนครับ เบอร์ BD 140นะครับ ตอนนี้เป็นเบอร์ เป็นชนิด N นะครับเนาะเดี๋ยวใช้สายสีดำนะครับจับที่ขา3แล้วก็ใช้สายสีแดงจับที่ขา2ครับจะขึ้นครับ689ครับไล่มาอีกขาที่1ครับ ไล่มาที่ ขากลางจะได้ที่689แล้วก็ไล่มาที่ขา1จะได้เท่ากันครับ6 6 8 689ครับเท่ากันครับ แล้วให้ใช้ สายสีดำจับที่ขากลางแล้วไล่มาที่ขา1จะต้องไม่ขึ้นครับใช้ได้ครับแบบนี้คือปกตินะครับแบบนี้ปกติ ขา B จะอยู่ฝั่งนี้นะครับขา base จะอยู่ที่ขา3เอาเบอร์เข้าหันเข้าหาตัวนะครับเบอร์หันเข้าหาตัวอันนี้นี่ด้านหลังครับนี่ด้านหลังอันนี้ด้านหน้า เอาเบอร์หันเข้าหาตัวปุ๊บ ขา B จะอยู่ที่ ขา3ครับขา E จะมาอยู่ที่ขา1ครับคือจะตรงข้ามกับทรานซิสเตอร์ทั่วไปนะครับจะกลับด้านกัน ส่วนขากลางก็ยังเป็นขา C เหมือนเดิมครับขา collector เหมือนเดิมนะครับเป็นขา collector ขา1 emitter ขาที่3ขา base ขา base นะครับขา base นะครับ คือทั้งสองเบอร์ตำแหน่งขาเหมือนกันครับทั้ง BD 139ทั้ง BD 130ครับตำแหน่งขาเหมือนกัน ส่วน MJ E 340 350ก็เหมือนกันครับ เดียวกันครับ139เบอร์แทนก็คือ340 140เบอร์แทนก็คือ350คือใช้แทนกันไปมาได้ครับระหว่างตัวสองตระกูลนี้ใช้ตัวแทนกันได้ครับเพียงแต่เบอร์นี้จะกระแสต่ำกว่านะครับเนาะ BD 140จะต่ำกว่า MJE 340จะคู่กับ139 BD 140จะคู่กับ MJ 350เบอร์สูงคู่กับเบอร์สูงเบอร์ต่ำคู่กับเบอร์ต่ำครับใช้คือตำแหน่งขาเหมือนกันนะครับคือที่ขา3จะเป็นขา base ขากลางขา collector เหมือนเดิมส่วนขา1คือขา emitter ครับ สองภาคใดจะเป็นอย่างนี้ครับทรานซิสเตอร์พวกนี้มันจะกลับด้านกันครับคือจะอยู่ คนละทางกันเลยครับอยู่คนละเรื่องกันเลยครับนะ ครับผม แล้วก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม